กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องอามาปาลุงที่เคารพเนาะ กับสบายดีมื้อนี้ก็ออกมาเกี่ยวข้าวหน้าของกัปตันเองมื้อนี้บ่ได้ไปซอยไผพี่น้อง เกี่ยวหน้าเจ้าของ หาขึ้นพักเที่ยงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มื้อนี้ก็มีพ่อครัวหัวป่า ผู้ชายเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อพี่น้องสมัยนี้
เย็นหมดแล้วบุญเป็นตา
ผู้หญิงเขาว่าเขาบ่เฮ็ดเขาว่า เขาเฮ็ดกินบ่เป็นว่าซั่นต้องให้ผู้ชายเฮ็ดเขาว่า นี่ซอยบักหุ่ง
ฮะพอแล้ว
ซอยบักหุ่งลาบปลาอันนี้พี่น้อง เพิ่นทันละใส่หอม ยังถาเกลือพี่น้องเอ้ยยังไปซื้อเกลือ ลืมเอาเกลือมาแต่เฮือน ลาบปลาลาบลาบซอยห้องลาบซอยนะพี่น้องลาบสด ในหม้อนี่เด้
ใช่
ต้มหัวปลา เก้อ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  ลุงแดงไอ้ซื้อปลามาให้ เพิ่นก็กลับเมื่อ โอ้ ต้มปลาใส่หมดแดงสมพี่น้อง เป็นตะกินขนาด แลมแลมแลมมื้อนี่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยกำลัง นี่ ไอ้ป้อมเพิ่นก็ซอยมะขุงถา คนมาตำพี่น้องเอ้ยเจ้าว่าเพิ่นสิตำเองก็บ่จัก
มีพยาธิ
กินแกนมะขุงพี่น้องเอ้ย หิวข้าว เดี๋ยวไปซื้อแตงโมมา ซื้อแตงโมกันน้ำแข็งมาน้ำแข็งเปื่อยไปแล้วเนี่ย แตงโม สี่สิบบาทได้สี่หน่วย ซื้อมาเจกันมัน หมักโมมันเป็นตุ่มเป็นอะไร บ่ค่อยงามเพิ่นเลยสี่หมากสิบพันกีบเพิ่นว่า ผู้หมักถั่วเฮา กำลังขึ้นมา กำลังขึ้นมาพี่น้อง ผู้กำลังย่างขึ้นมา พริกโรยพริกลงเลยพี่น้องเกลือมาเรียบร้อยเกลือ โอ้ย นี่คือ ลาบซอยปลา กระซังหรือว่าปลานิ่นเนาะพี่น้อง
เอาแบบฮ้อนดากไปโลด
เอาละ
ขี่ลงขี่ปลาลง หอมลง
ลงหมดนี่บ่
มันสิขมโพดมั้งเอาไว้เฮ็ดแจ่วน้ำนี่ติ
ผมใช้แมวสิใส่บี หลายใส่หน่อยเดียวนี่ ขมอำลำพอดี
แบบ
ใส่ชิมเบิ่งก่อน
จังได
อร่อยเหาะ
มันก็บ่มีแนวปัดเว้ย
ทีเด็ดทีเด็ด
เสียอย่างเดียว
หอมหอมลงเลยแม่
มันบ่มีอะนะซื่อ
ไปลง
พึก
บ่มีหยัง
มือ
เกลือ
น้ำปลา
แลม
เอาน้ำปลาก็เอาเกลือนั่นแหละเป็นแทน
แลมแลม คน อืม มามาพี่น้องลาบ ลาบสด
ลาบลอย
เนื้อปลาก็แบบว่าสุกซำลาเลยพี่น้องเด้อ
มันบ่เผ็ดซ้ำบ่
ลาบสดนี่สุกหลายมันก็หมุนบ่เป็นตากิน
เห็นบักพริก
ปลาตัวยังบ่เผ็ดบ่น่ะ โอ้ย แดงที่จึงคืงอยู่
ซื่อๆอยู่
หิวข้าวบ่พี่น้องหิวข้าวบ่ หิวหิว
หิวขึ้นมา
หิวล้างมือเด้อ
ล้างมือละซอย
ปลาโตใส่ยายเงิงไงเขายายเงิงใหญ่กว่าหมู่เขาเลยใส่ยาย หามตุกน้ำบาดน่ะ
มังพุ่งบ่ทันได้ตำครับ
ผู้ โอ้รังแกบ้าบ่อุตส่าห์ไปซื้อน้ำก้อนมาเนี่ย
เขามาสอนให้กระติกมาแล้วมาสอนเขาพอใจกับปิ้งก็สามสอง
อืม
แกะข้อง
อืม หิวข้าว
ใส่
หิวข้าวขึ้นมาเด้อเอากระติกขึ้นมาเด้อน้ำแกงเปื่อยไปเลยนี่
หิวเขาแห้งจนแห้งก้าแก้มบางหูเลย
เก็บมาตำ
แมงมันพี่น้อง
เลยมา
อืม
กินกับ
แมงมันกำลังเก็บสิได้ขัวกินล่ะ
เปื่อยเมื่อไหร่
เสียดายเนาะไข่ไม่เทียงนะ
อันนี้ก็ไอ้มือยืดจอกมาเลย
สาวนา
เออ
สาวนายายเงิง
สบายดีพี่น้อง
น้องดาว
สบายดีพี่น้อง เมื่อนี้ หาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวซอยมันกรอบไปแล้ว
เดี๋ยวผู้สาวอันนี้ก็
ครับยืดมาอีกแล้ว
อิหยัง
จอบ
จอก
สาวบ่ นั่งนั่ง
โสดเด้อพี่น้อง
ลาขึ้นมา
ผู้บ่าวพังไทย
มาลูกขึ้นมา
ผู้บ่าผู้สาวโสดเพิ่นว่า
ตำเด้อไปตำ
สี่หมากสิบพันเบิ่งแหน่ผู้บีบออกมาจักแม่นอีหยัง
โอ้ยมันกินบ่ได้แล้วเฮ้ย
จักเพิ่นว่าทางในมันน่ะมันทันละเข้าฮอดทางในมันเพิ่นว่า
โอ้ยมันบ่เข้าทางในได้มันเสียวโคตรออกมา
เออกินบ่ได้ก็เอาไปส่งคืน เอาเงินคืนเพิ่นว่า โอ้ยเนอกโขกตำมาคุงก็ได้
โคกใหญ่
คือโขกปลาเดเอ้ยคือโขกลุงแดงน่ะห่วยปลาเมาตำน่ะ
ตำเธอเดียวแล้วรถนะ
อืม
พวกง่ายๆมันพอมากมือ
เมื่อยบ่ผู้สาว ฮะ
บอกว่าไงมาอันนั้นก้อยเจียวบ้านไว้เด้อ
เมื่อยเพิ่นฮื้อเพราะว่าท้าเมื่อยบ่เพิ่นฮื้อเพราะว่า โอ้ยตายเลยแนวนี้
มันใหม่มันใหม่มันใหม่ว่าง
สาวขี้อายเห็นกล้องเพิ่นก้มหน้ากูโซอยู่พี่น้องเอ้ยให้กูไก่ถือไก่ตีมาเนาะ <laughs> เห็นนะ
ต้นหัว มันใหม่
อุ้มส่วนน้ำน้ำน้องอยู่เฮิงเนี่ยนะ
ขั้นแมนอันอันนั้นท่านเนาะ มันบ่หมด ขั้นแมนหมดบ่ท่านเออฮักเขาเนาะ
ถ้าเบิ่งตอนกินเนาะพี่น้อง
ไปไปหมด
ถ้าเบิ่งตอนกิน
น้ำบอกเอาคาตังกล่องมา
มา
มาแล้ว
อืม
เดี๋ยว
ตักต้มพี่น้องต้มปลา
ไม่พาย
บ่วงยายกัน เออตักเอาบ่วง
ตาแซ่บไหม
เด็ก
ต้มปลาใส่หมดแดงสมพี่น้องเอ้ย
เอาอันนั้นแหละบอกไป
แดงสมแถวลำห้วย
เฮ้ยเอาใส่ถั่วมาตุ้มดิเอามาขอชิตักต้มอีกถ้วยหนึง
น้อยติ๊บข่าวผู้ต้องหัวผู้คนลงมา
ลุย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 
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ห้ามกินคำใหญ่เด้อ เอฟ ซี ที่อยากนำ
มาเด้อกินข้าวกินข้าวหิวหิว
จำหูนี่คือ จิบข่าวทั้งมาเฮิมอยู่บ่
จวดจวดพี่น้องจวด
อีลามาแม่
เฮ้ย
ละ
ขวดจีรอต้นนะ ปลาจานใหญ่ไหมเฮ้ย
ฮะ
เออขัวเทินแมงมันนะ
ยัง
กำมาให้ขวดจีรอมาให้นายกิน
เออน่าบุกินปลาได้น่ะ
ฮะ
น่าบุกินปลา
นายกินปลา
โอ้ยขี้เดียดนางงามได้บาทนี่
บอกกินแต่เพิ่งมาได้น่ะ
มันบอกกินแต่ถึงไง
ว่ามันเป็นอย่าง
กินต้องตัว
เหม็น
มันกินแต่ตำหุงไปกินเกี่ยวเขาใช้กันไปกินปลา
โอ
แล้วโลด้
<laughs> บุมีแห้งแล้วน่ะ
ยคือบ่บอก คือบ่บอกให้เขาซื้อปีกไก่มาซะ
อืม
พี่แกงกินอยู่บ่น่ะไม่กินอะไร
ลืมเอา
อืมกินไปนี่ละ
บอกเลยนะบอกว่ากลับเลยนะ
น่าลืมซะว่าบุกินปลาบาด
เออกินปลาอะไรวะ
ใครอยู่ยังเหลือ
บอกกินมาจากปีแล้วนะ
หามึงไปนั่งขางปารีมึงนะ
บ่กินมาแล้วเป็นอ่ะ
ตายโลดบาดนี่สาวหน่าบุกินข้าวกับป้า
มันบริกินแต่ได้มาก
กินข้าวใบเกลือเอาแทนแล้ว
แต่มันงอมันกินอยู่มันใหญ่มัน
จำน้อยเฮ้ยเจ้าบ่หุ่งเลย
มันบอกกินเลย
อืม
เอาเงินนะเก้าบาทนะ เงินเจ๊เหลือสี่พันกูมีหยัง
บูมน่ะ กันบุกันป่นก็กินเออป่ะ
นะ
อืม
มันต้มบานบุกินน่ะ กันป่นก็กินอยู่
มือเขาไปเห็นยังวะมาติดมือเลยวะ
เป็นคือน้ำพริกเด้
อืม
ติดเพื่อนได้ทันบาย
มือไปสิบติดหน่อย
คือว่าขี้ต้มกับเบล
มามาพี่น้องกินข้าวนำกัน
เถิงอย่ามาตำหุ่งเฮ้ยเอาถ้วย
ใส่ละจอกกินน้ำได้บาทเนี่ย
เอาถ้วยแบ่งเอาเด้อเฮ้ย
เฮ้ย
เอามาในทางหลังน่ะ
เอาน้อง
จักหาถ้วยบ่มี
เนี่ย
เออ
ถ้วยน้อยอยู่พอเด้กระตาล บ่วงไปเป็นบ่วงไผ่ครบอยู่ทางน่ะบ่วงเรืออยู่ได้
ผมกบ
น้องของ เอาบวงมาเด้ออันหนึ่ง
แต่เอาคนตามหูมากินคนตามหูเอาบ่วงมาหนึ่งมาจ้ะ
เอามากลับ เอามากลับนะ
มานี่ละ
อืม
นี่ไปแบ่งตำหุ่ง ถูกแบ่งไปทางนู้น ข้าวปุ้นในห้องยางแหละ
อ๋อ
มาเด้อมาเด้อ
มีคนล้างมืออยู่บ่กินข้าวนะ
ต่างได้ค่ะ
อืม
ฮะ
ล่างยัง
เบิ่งคือบุบบับบุบบับเขาเลยวะ
เอา
ล่างอะไรบ่แซ่บเฮ้ย
ล้างมือกินข้าวบ่แซ่บพี่น้อง
ยังบนัว
ไม่ต้องซ้อ
มันบ่นัววะ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าบ่เห็นอยู่
หวานนั่นได้อันนี้นะ จืดหรืออันพอดี
พอดีแบบ
แล้วมันพอดีก็เพิ่มแล้วเกลือ
เอ้าสอนเดียวนี่ตักมาเถอะ
ได้ได้ได้น้ำปลาเยาะลง
อืม
หัวมัน
สุดยอดอยู่นะ
ถั่วให้อืม
ถั่วปีได้นี่นะ
ถั่วให้
มันถือพื้นท้อง
ตัวให้ตัวให้
ปลูกไอ้
ถั่วปีได้นี่ค่ะ
แบบบ่ได้ซีดบ่ได้หยังเลยกินเลยพี่น้องเอ้ย
ถั่วปีได้นี่นะ
อืมนั่นแหละ
กินกับปิ้งเขียดหมูเนาะ จำบ่ อืม
ทำมา แล้วเขาเอง
หมดโอ้ย
สาวจีน่าบัดบ่กินปลาบาน
ปลาหมดงาม
มันคือบ่บอกเอื้อยเอื้อยห้องบ่กินปลาเด้อซื้ออัน อันไหนเฮ็ดกินกับจิหลอนี่แหละ
มือนะกะ มือเพิ่นไปเกี่ยวเขาหน้าพาต้านะมอกกินแต่อันเนี้ยตั้งหงอะ
อืม
ก็เกี่ยวข้าวอัน
บัดพวกปลาน่ะเด้อค่ะ
ทั้ง
เริ่มแล้วมัน
พวกปลาดุกปลารสแหล่ปลาหน้าเด้
ใส่กับข้าวนะ
บอกกินปลามันจะบอกปลา
อยู่ว่าปลาเราบ่กิน
อืมปลาบ่กินมาเลย คือเมียลุงท้าบัดบ่กินปลาหน้าบัดปลานิ่นน่ะกิน
อืม
กินปลากระซัง
ปลาหน้ามันข้าวแล้วอ่ะ
ยกตัวนี้
หอยกัปตันข้าวเดียวเบิด
เอาอันนี้
อย่างนั้นนะคือ
เอา
กินหมดบ่แต่ผมมีเฮ็ดให้กิน
ก่อนลงปองเลยวะ
อืม ขอเดี๋ยว
ได้
ปลาเอียนเอิญบ่ได้ยังยาแล้วนะ
อืม
เอาแรก
ของบัวร้ายดอก
ไปผู้มาเห็ดกินกินข้าวสามคำ
จะว่าซีมต้มซีมนั่นซีมนี่ไปเลย
เอออิ่มจนอิ่ม
อืม
มีแต่เฮาและสี
ปลาไง หัวตาต้องหามันยาว เอ้ยอ่านปั้นไทยหลายเด้อเลย
แซ่บขนาดพี่น้อง หิวข้าวน้ำ
เจ้าที่มันบ่เฮ็ด
แซ่บน้ำ
เนี่ย
ถ้าเปิดบ่เพชรจ้ะ
ใส่พริกตามบ่วง
อ่ามาแค่นั้น
นี่น้ำอัดลมนะพี่
นี่นะมันนั่งกลางไง จะก่อข้องน้อมสิเหียเลย
กินข้าวอันนี้นี่ มันไม่คือกันมันคือกันเสีย
ลุงแดงกินข้าวกับเมียเหรอ
มันมันมันไกลโพดก็เลย
งานเขา
<laughs> ทูด
ย่าบ่ได้มาดอก พ่อกระเทิน
บ่วงใครอันเนี้ย
ไม่รู้ไม่มี
ยังบ่มีบริษัท
มื้อแรงเพิ่นให้เอารถจักรไปซ่อนนะเพิ่น
โอ้
มาไต่โคมมัดเขาเพิ่นว่า
ตอนนี้เล่าว่าเราเห็ดอะไรนะ
อืมไปสู่เอากับมา
เราสิมาอะไรนะ
บ่ไปสู่กับบ่มา
มอมีเบียดเนาะงานเนี่ยว่าเขาจะ
ไป
เพจซาดุ
หน้าเพิ่นยังหมักกลางคืน
หน้าเรากับช่อง
ลองดูค่ะ
มากันคือหัก
เอามาสิหัก
คนยำเช้าบ่
คนยังมาเจ้าบ่
อืม
คนยำคืนบ่ไหว
คนตอนเที่ยง
ลำบาก
ถ้ามาเขามันแห้ง
จะมาหุงนะข้างทางเรากินน้ำมาพี่เลย
มัดไว้คนรอบค
ก็มาเอาแล้วตำของขบ
เอาแบ่งอ่ะ
ำมาคุงร้ายแล้วนะตัวซอยน่ะ
จำขุกเดียว
เหลือขก
อีนามันหมักเด้
อืม
มันบ่กินปลาเนาะ
บ่มักก็ปฏิเสธบ่ได้
มันเป็นต้องกินบ่
จะกอดคอนี่ว่าเขากินนะ มันจะเฮียใส่หัวก่อยนี่แม่ยังดอกป้อนก็ได้
ไข่อยุจิโร่ยังเนาะแม่นบ่เฮ้ยเรือเรือเจ้าบ่เฮ้ย
อืม งับ
ขึ้นย้อน
อันนั้นนั่นเดี๋ยวว่า ป้อนป้อนข้าบา
แต่เก่าจะกินคือบ่เรือ
บ่แซ่บ บอกตรงเลย
ลาบลาบ
มันตกหัก
ลาบโยนโยนเถื่อยมาเด้อสิตักเนี่ย
มันหิวแห้งน้ำคอมันฟืดบาน
อืม
ปกติถึงมาสดน้ำท่อนๆน่ะโอ้ย มันแซ่บนั่นน่ะ
โยนถ้วยมาเด้อลาบนะสิตัก
เงินให้แม่สวยสวยนะลูก มัดนี่เป็นอยู่นี่
เสื้อกับเสื้อหลัง
เบิดเขาเลย
ขายรองเท้า
เหงายามโต
งับ
แอบพักบ่
สวยนะ
ทิ่มแล้วตัวมันเน่า
ตอนกินอหยังก็เหมือนทหารนี่วะตอนทำงานเหมือนอหยังก็ว่า
เต่าวะ
บ่แมน ตอนกินเหมือนทหารแล้วเนาะจักจุกจัก
หมอขโมงก็ใส่หนอง
หาเงินเด้อกินข้าว
ว่าได้เงิน
ร้อน
ว่ะ
เอาเด้ล่ะ
ต้องกินเขา
โอ้จะหอมเห็นยังคนมีรถ
เอาไกล
หลังอย่างเขามาได้บ่
ว่ะ งานเขามากอะสั่งเหล้าแล้ว
อืม
เสียเวลาเราอีก
เอิ้น
เราก็อยากงานเขามาอยู่นะ
เอิ้นมากินเขาซะว่านั้น
ของเราแน่แบบว่า
อืม
กินไก่มัน อย่างว่าเลย
กินได้ไม่หมด เอาอย่าไปซักยาวซะ
คือยังในมือน่ะ
ถูกมาก
บ่แม่นสเตอร์รถบ่
แน่เบิ่งคือๆเนาะ
ให้ข่าวจะยั่งบ่อยู่ผู้ร้ายได้
อีบาง
อืม
ตกมา
ละในห่อโตอยู่บ่น่ะ
ผมอยากกินตัวใหม่มันยังไม่แง่ตายดอก
ห้องเจ้ามากินข้าวละป้าพี่อะของ
ว่าแล้วคือสเตอร์รถมันนี้
เออ ห้ามเขาตายบ่
มาไอ้กับตักมา
อ้าวบ่ไหนเพื่อนก็มีอยู่สเตอร์
มามา
ห้องมากินข้าวได้เดียว
นี่แบบนี้มีบ่นี่นี่เพื่อนนะ
คือว่าเอาไม้วะ
บ่จ้องบ่จ้องต่อว่าคนงานนี่
ของรถไอ
ฮะบ่จ้องต่อบ่คนงานนี่
จองอย่างได้เขาบ่ทันสุกเบิดของรถไอได
เว็บไอ
เออ
มีบ่
ยันบ่มีอยู่เว็บไหนคือว่าคล้ายๆ
บ่มีได้ของเว็บไอ
ไปต่อออกมาแล้วมันแตะขึ้นมา
เอาตอกท่าได้อะนะ
อยากแล้ว
ไฟตอก
ตอกเองนี่
จะนั่งว่าง
บ่แม่นไปตอกบ่
โอ้มันปล่อยไปปล่อยอย่างใด
แม่นจะตอกข้างเดียวบ่
ตอกบ่ช่องข้างเลยนะแตะบ่ช่องข้าง
เบิดก่อนหมู่แต่ว่าใหม่
ลูกปืนมันแตก
เดี๋ยวเออมา
คือมันแตะก็ตอกออก
เนี่ยเบิ่งแล้ว
มันบ่ได้เจาะเล็กขวางเลยเขาเจาะเล็กขวางเลยสิตอก
อ๋อว่าเจ้าไปตอกเบียดแห้งโพดบ่ยะ
ห่วยยังบ่แห้งก็
บ่กับเบาโพเลยเนาะเบาโพกัน
เขาแน่ว่ามัน
ใส่ก็
เขาแน่ว่าแตกหมุนเบิดเลยเนาะมันก็ลุ้นมันก็ลุ้นไปเบิดแล้วบัดนี้ลุ้นไปเบิดแล้วมันก็ห่วย
ผักปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
อ่าน
กดติดตามให้ซ่องบ่าวกัปตันเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี
พี่น้องอย่าลืมกดติดตามช่องยังเงิงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
จัดไป
คุณลุงนะ